สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูแหเอ็นเกลียวขนาดตา 4 เซนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ 4 เซน 12 ศอกค่ะ ขึ้นเพลาแล้วเหลือ 11 ศอกรวมเพลาขนาดตาแหนะคะ ตัวนี้ค่ะ 4 เซนขนาดตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เอ็นเบอร์ 30 4 เซนมีสีเขียวกับสีเทา มีตั้งแต่ขนาด 8 ศอก 9 ศอก 10 ศอก 11 ศอก และ 12 ศอกค่ะ ตัวนี้ 12 ศอกเต็มค่ะ เป็นแหสี่เสาผ่าสี่เย็บผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา เห็นรอยผนึกไหมคะ เราจะใช้เนื้อเอ็นผนึกแล้วก็เอาด้ายควันทับอีกทีหนึ่งไม่หลุดง่าย ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วค่ะ อันนี้จะเป็นลูกโซ่ของทางร้าน เช็คสินค้าก่อนส่งทุกผืนค่ะ เพลาสวยเพลาลึกเดี๋ยวให้ดูเพลา นี่ค่ะ อันนี้มือเดียวเนาะก็จะไม่ค่อยชัดหน่อย ติดลูกขึ้นเพลาพร้อมใช้เพิ่งแกะออกจากถุงก็จะแลดูฟูๆหน่อย มีสีเขียวกับสีเทาค่ะ สนใจไซส์ไหนขนาดไหนก็ทักเข้ามาได้เลยที่ ร้านชลิตาการค้า แหอ้วนปีกส่ง สวัสดีค่ะ